สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG และสำหรับคลิปในวันนี้ฮะเราจะมาพูดถึง topic เรื่อง ผมอยากให้มีการแจ้งเตือนของไอเทม Parametric Transformer นะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลายคนฟังอยู่เนี่ยอาจจะงง เฮ้ย มันคือไอเทมอะไรวะ มันเป็นไอเทมอะไรอะพี่ มันมีด้วยหรอในเกมเนี้ยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฮะ ก็คือไอเทมนี้เลย ผมว่าหลายคนน่าจะลืมไปแล้วแทน Parametric Transformer คือไอเทมนี้ครับ คือการที่เราเนี่ย เอาเกลือ เอาพวกวัสดุเกลือๆที่เราได้เยอะๆเนี่ยไปแปลงค่าให้ได้แบบพวกของที่เราแบบ เรียกว่าไง เอามาอัพเอามาให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่สิ่งหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่า คือมันดีนะไอ สำหรับไอเทมเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดีนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือ หลายคนอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือ ผมลืม ผมลืมอะ เนี่ยเห็นไหมล่าสุดผมก็ลืมอีกแล้วเนี่ยดูดิ คือแบบเป็นอะไรที่ผมอยากให้ทางเกมอะแก้ไขตรงนี้นิดนึงแบบ สมมติว่าถ้ามันครบ7วันแล้วอะคือต้องบอกก่อนนะฮะว่าไอ้ Parametric Transformer เนี่ยมันจะมีสมมติถ้าเราแปลงไปแล้วมันต้องรออีก7วันเนาะพอครบ7วันเนี่ยก็ค่อยมาแปลงใหม่แต่ส่วนใหญ่หลายคนมักจะลืมและตัวผมเองก็ลืมด้วยผมอยากจะให้เขาอะแก้ไขด้วยการแบบอาจจะมีแจ้งเตือนสีแดงๆแบบเป็นแบบนิดนึงอะว่าเนี่ย เฮ้ย มันครบ7วันแล้วนะอย่าลืมไปทำด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยลืมจนขั้งแบบไม่ทำแล้วช่างมันเถอะอะไรไม่สนใจแล้วก็มีเหมือนกันเป็นไอเทมหนึ่งที่ดีนะแต่ บอกเลยว่า มักจะลืมกันอยากให้ทางเกมแก้ไขจริงๆนะผมเองก็เช่นกันผมชอบลืมอ่ะมันลืมจริงๆหลายคนที่ใครที่ไม่ลืมนี่คือแบบคุณนี่คือแบบความจำดีมากนะฮะหรือแบบต้องมานั่งเช็คตลอดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้มันมีจริงๆนะแบบแจ้งเตือนว่าเนี่ย ครบ7วันแล้วนะอย่าลืมมาทำด้วยนะฮะอ่ะว่าแล้วผมก็ทำซะหน่อยละกัน นะครับผมเนี่ย ยังจำกันได้เนาะหลายคน ยังรู้จักกันใช่ไหมเจ้า Parametric Transformer แล้วหลายคนอาจจะไม่ได้เรียกแบบนี้ด้วยเพราะชื่อมันยาวไม่รู้ว่าทุกคนเรียกอะไรกันแต่ผมก็ติดเรียกแบบนี้ไปแล้วนะฮะ อ่ะแปลงละอ่ะมาแล้วเราก็ต้องมานั่งทำ skill ธาตุแบบนี้นะฮะ แต่ตอนแปลง skill แต่ตอนที่ทำอย่างเงี้ยจริงๆเขาว่ากันว่าแบบเอาตัวละครธาตุไฟเผาหญ้ามันก็เร็วขึ้นนะหรือแม้กระทั่งแบบว่าเอาไปจี้กับพวก แร่ไฟฟ้าก็เร็วขึ้นเหมือนกันนะฮะ แล้วแต่สะดวกเลยนี่ฮะพอทำเสร็จก็จะได้แบบนี้ จริงๆก็มีประโยชน์นะเพราะว่าวัสดุเหล่านี้เป็นวัสดุที่เราแบบอัพอาวุธเอยหรือว่าอัพพรสวรรค์ตัวละครด้วยถึงแม้จะเป็น วัสดุที่เป็นเลเวลเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันดีนะจริงๆบางทีมันก็จะได้หนังสือด้วยได้อะไรหลายๆอย่างอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีเหมือนกันแต่นั่นแหละฮะ ลืม <laughs> สั้นๆเลยมันลืมนะครับอ่ะพอใช้เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็น cooldown แต่เราต้องมานั่งเช็คตรงนี้ตลอดอะผมรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอะอยากให้ทางเกมแก้ไขจริงๆนะกับไอเทมเนี้ยถึงแม้แบบอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะแต่ผมรู้สึกว่าอยากให้ทางเกมทำจริงๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะมาบ่น <laughs> อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้รู้ว่ามีความเห็นเหมือนกันหรือเปล่ายังไงถ้ามีความคิดเห็นเหมือนกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือเห็นต่างยังไงก็บอกได้เหมือนกันนะฮะแล้ววันนี้ครับผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะเป็นอะไรนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย